皆さん元気広さのマロครับวันนี้ผมอยู่ที่โอซาก้าชินเซไคครับความหมายก็คือ New World New World ทำอะไรครับฮิโร่กินกินยิ้มคุยดื่มいただきますすごい Japan มาแล้ว sugoi japan ตอนนี้นะ ผมอยู่ที่โอซาก้าบริเวณซูเต็นกักุตอนนี้นะถนนเส้นหลักนะครับคือเหมือนถนนข้าวสารนะของเมืองไทยนะ หลายชาติแล้วก็ ของก็เข้ามาคุยเรื่อยๆ <laughs> ไม่เหมือนบริเวณคนโตเกียวนะ คือสบายทุกคนดูหน้าแดง ไม่ใช่หน้าแดงแบบอัปเดตนะหน้าแดงแบบน้ำอ้อยนั่นแหละทุกคน <laughs> สบายมากเลย แล้วปุ๊บ มาตอนนี้ใช่ไหม เนี่ยคนเยอะมาก เยอะมากเยอะมากเยอะมากแล้วก็ไปซ้ายอะครับ ไม่มีคนเลย ที่เราจะพาไปที่ไม่มีคนนะ ทำไมเหรอ เดี๋ยวรู้มา ร้านขนมฮะอันนี้ มีชื่อมากมีตั้งแต่นั่นเลยชื่อโดเรมิเนี่ยขนมแบบนี้ ตัวนี้ เต็มเลยนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ เฮ้ยผีตัวสั้นโอ้โห เรื่องขนมก็จะมาเลย อะไรไหนไหนไหนที่เราสั่นไหน
อยากรู้
แต่ในปากยังถืออยู่นะ
โอเคแล้วล่ะ
เอาไหมคะ
โอ้โหเพิ่งเริ่มรายการกินซะแล้ว ขนมอะไร
คาสเตล่า โอเคโอเคขอบคุณครับ
ขอดูนะครับ
โอ้ยเหมือนชุนเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนชุนจริงด้วย
เฮ้ยเหมือนชุนเลยอ่ะ เดี๋ยวต่อ อันนี้ก็ ดังอ่ะถึงก็รู้จักกันแล้วแหละนะ
นี่ตลกมากเลย
อะไร
มาดูขนมร้านนี้แต่กินขนมร้านโน้นโชว์ อันนี้คืออะไร
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจร้านชื่อโดเรมินะอันนี้แต่คนเยอะนะคนจีนอะไรเนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมาก เข้าไปตัวนี้เลย อร่อยนะคาสเตล่า แน่นอนโอซาก้า ถูกนะ เครื่องขายอัตโนมัติ50 เยน ดีนะดี
พี่ ข้างบนทำอะไรกัน
ข้างบนนะครับน่าจะปาร์ตี้กันอยู่นะอันนี้ก็เกสต์เฮาส์นั่นแหละ
อ๋อ
คือ The Parts คนเต็ม อันนี้ก็มันสไตล์เหมือนข้าวสารนะถนนข้าวสาร เฮ้ย นี่แหละ
โอ้ยนี่ไง
นี่แหละ ชินเซไกอิจิบะยาไตไกชินเซไกชินเซไกก็คือโลกใหม่ สไตล์เก่าหน่อยเข้าไปเลยเข้าไป
โอ้โห นี่ บรรยากาศสุดยอด
เป็นยังไงนะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นนะที่นี่เปิดนะครับ ลองดูนะลองดูนะ ดูด้วย ดูด้วย เข้าไปด้านไหนดี โอ้ยว่างอย่างนี้
โอ้
มีไหมอันนี้ไหม ร้านเนี่ยโฮลมอนนะปิ้งย่างแล้วก็ร้านโอเด้น แล้วก็อันนี้ร้านอะไรเดี๋ยวเข้าไปดู
ไม่มีอะไร
ไปทำไม
อืมร้านกำลังเปิดเลย
ใช่แล้วนั้นเปิดนะครับแล้วร้านในสไตล์แบบ street food ของจีนเลยอะ street food ของที่นี่นะ แล้วก็แบบสไตล์แบบอันนี้วันนี้ปิดนะแบบสไตล์แบบเนี้ย มันบูสขายของนะ แบบน่ารักน่ารักสไตล์แบบ ยุคเก่านะ เมื่อก่อนญี่ปุ่นก็ปัดขายแบบนี้แหละขายราเมนอะไรเงี้ย じゃあちょっと
ดีครับ
นั่นเลยล่ะ
ร้านนี้ดีครับ
<laughs> นั่นเลยล่ะ僕日本人ですが。よろしくお願いします。はい。ここ何売ってるんですか？一番卵。
เดินไปทางนู้น
ああ、そうですか。だし巻き卵。オッケーオッケー。じゃあ、一番売れてるやつください。はい。
สั่งอะไร
え？
สั่งอะไรครับ
ไข่ม้วนだし巻き卵ไข่ม้วนร้านまんまるさんでいいですか？まんまる。ชื่อละまんまる。ลองดูลองดู ดีมากเลยนะบรรยากาศนะคือ มันยุคโชวะเลย ไม่มีใคร จับสมาร์ทโฟนเลย คุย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 เห็นหน้าคุยกัน ในตาเจอกันก็เคยเอ้ยมาจากไหนอะไทยแลนด์โอ้ はいありがとうございます。はいどうぞ
สั่งว่าไอติม
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไอติมนะ
อืม
ไอติมใส่โซดาผสม
โอ้ น่าสนใจ
โอเค ลองดูนะ อ๋อรสชาติโชวะดี <laughs> โชวะคืออะไรอ่ะ ไอติมแบบโซดานะแล้วก็เกาไซกับผสมกับ
อ่ามันมีกลิ่นหอม
โชชู มีกลิ่นหอมเดี๋ยวค่อยๆละลายค่อยๆ รสชาติอะไรอ่ะรสชาติไอติมอ่ะออกมา
โอ้ น่าสนใจ
ไม่เคยกิน
どこから来てるのかっていうのを聞いたり聞かなかったりなので。
はい、これがだし巻き卵300円。อันนี้ไข่ม้วน300เยนครับ70 บาท ไม่แพงมาก น่าจะร้อนมาก น่าจะร้อนมาก絶対熱いです。うまい。熱い。 <laughs> เอาเนี่ย ไข่ใช่ไหมไม่ใช่ไข่ม้วนปกตินะเขาก็มี ซอสดาชิของญี่ปุ่นนะ ผสมละ แล้วก็ เขาย่างเก่งมากเลย เนี่ย ข้างในมีอากาศอ่ะ เขาตั้งใจอย่างนั้นแหละ อร่อยอร่อยนะ
พี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
เนี่ยอันนี้ตัวสร้าง
จะถ่าย
สั่งมามารุทามาเซน
อ๋อสั่งมาถ่าย TikTok แน่เลย
ใครอยากดู ดูใน TikTok แล้วกันนะครับ เป็นยังไงอร่อยนะ มันรสชาติดีไม่เคยเจอมาก่อน
แล้วอันนี้เป็นจานไปเลย
ได้เลย นะอันนี้สังเกตไหมครับมีภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาพนะแล้วก็มีราคาชัดๆครับ ไม่ต้องกลัวครับนั่นสบายเลย แล้วก็เอาอันนี้เอาอันนี้ ง่ายมากเลย ราคาเท่าไหร่พังกว่าเยนนะ3คน อันนี้คือเริ่มต้นนะโอเคไปต่อ
อุ่นเครื่องเหรอพี่
ごちそうさまです。อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องไอ้เดี๋ยวเรา
อุ่นเครื่อง
โอ้ย เราไปไหนรู้ไหมเนี่ยข้างๆนี้แหละ
พี่ไม่ได้ไปไกลเลยนะ โอ้น่าสนใจ
こっち座っていいですか？
ร้านนี้อ่ะพี่
はい、ร้านนี้แหละ
โอ้
お店の名前なんですかこれ？
โอ้พี่
あ、すいません。お客さんですよね。お客さんですよね。
ช่วยเช็ดเลย
โอ้サービスดีมากเลย
โอ้
ありがとうございます。お店の名前？
แม่
そうです。98フェイク。
フェイク。
そうです。
クワって言います。
え？
クワ。
98って書いてクワ。
クワ、あ、クワフェイクさん。クワフェイク。クワフェイク。
どっちでもフェイク、クワでもクワフェイクでも何でも。
クワフェイクさん。
はい。
はい。
ちょっと似顔絵を描くの。
ああ、そうなんですか。え？
似顔絵描かせてもらえると嬉しいなと思って、美女がおるので。
ああ。 <laughs> คนสวยอยากวาดรูป
โอ้
อ๋อ
オッケー。
หน้าเขียนหน้าได้ไหม ไม่เป็นไรหรอกเอาไหม
4分ぐらい。
4分4分4นาที
สิ วาดให้เฉยๆเนี่ยเหรอ
เออโอเค ได้อยู่ได้อยู่すいません。
ちょっと書かしてる。
タイで俳優をやっていて、この番組
ทำตัวไม่ถูกเลย
生でจีบกันเหรอ
ไม่กล้ากระหยิกกระยับตัวเลย อุ้ยแต่สวยสวยกว่าตัวจริง
เขาบอกว่าศิลปินอ่ะขอวาดรูปคนสวยได้ไหม
โอ้
ชิน
ขอดูหน่อย
โอ้
โอ้すげえ
すげえ早い
สวยกว่าตัวจริงอีก
ผมอยากรู้ว่าฟันจะเป็นแบบนี้ไหม
แต่ก็ยิ้มตลอดเลย
เดี๋ยวดูตัวจบ
มีบัตรออน
โอ้ระวังตัวสั้นโดนจีบผู้ชายญี่ปุ่นนะครับ ชิมโอเด้นดีกว่าいただきますいただきますいただきます
กลิ่นหอมมากเลย
เออหอมนะหอมนะโอ้โอ้
โห
น้ำอ้อยมาแล้วโอเคช้อนแก้วช้อนแก้วเนี่ยเดี๋ยวชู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 大根
ครับ
ไดคอนนะ หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
เฮ้ย
写真を撮ってもいいですか？
だしเข้าเลยอร่อยดิ
ฝั่งนี้จีบกันอีกแล้ว
โอ้โหえ、そういうお絵かきの方ですか？
まあまあ、趣味で趣味。どうぞ。
ขอบคุณครับ
ありがとうありがとう。
ありがとうございます。
อุ้ยขอดูหน่อย
สวยกว่าตัวจริงเหมือนกันปะ
คือเมื่อกี้ว่าอันนี้ต้นเสียทำไหม
ญี่ปุ่นไม่มีเหรอนี่
ทำไมนิสัยอย่างเนี้ยเขาบอกว่าให้ก็ว่าให้ได้แหละ แล้วก็เขาก็ไปเลย
เขานั่งรอเราตั้งแต่ร้านเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ใช่
ชอบไหม
สงสัย
สงสัยเกิดแล้วครับตัวสร้างเกิดที่ชินเซไคครับ
ไปไหว้พระที่ไหนมาเมื่อกี้
นิววา นั่งก่อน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 คืออันเนี้ยถนนที่แบบโชว์เต็งไงนะถนนที่ขายของอะมันปิดมานานแล้วอะมันมืดมืดอะไม่มีใครใช้นะก็เลยคนที่แบบมีร้านอะนะเริ่มตัวกันเขาก็เปิดร้านอะเขาก็เพิ่งเปิดหนึ่งปีอะประมาณเนี้ยทำให้คึกคักขึ้นอะอุตส่าห์มีที่อย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นไหมของตกก็กินเดิมได้อะเวลาหน้าหนาวอะ ก็พอได้นะแค่อุ่นหน่อย ก็กินได้เลยนะก็เลย รู้สึกว่าไอเดียที่ดีนะ
แล้วก็หลายร้านเนาะเดิน
รายร้านมาเริ่ม
ชิมชิม
ชิมได้เลยなるほどね。じゃあまあ確かに商店街真っ暗よりいいですよね。こっちはね。
อีก
そうなんですよ。
うん。
でも難しいのは、この商店街は店舗付きの商店街やから、
あ
住んでる人もいっぱいいるんですよ。
あ。あ、そうなんですか。
ほんでもう、みんなもう110年ぐらいの商店街やから、
110年เป็น110 ปีอ่ะ
だからもう
โอ้
これ版
お年寄りがいっぱいやから、
ああ、
夜遅くまで開けれないとか。
開けられない。มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ด้วย ก็เลยแบบ อาจจะแบบไม่ได้แบบอลังการหรือว่าเสียงดังๆนะ แต่ ก็ปิดสมทุ่งอะไรเนี้ยก็ได้อะだから昼から開いてるんですね。
そうです。だから新世界自体昼からの、朝から飲む人の街なんで。
うん。あ、まあ、新世界คือต้องเดิมตั้งแต่เช้าอ่ะ <laughs> ก็เลยปิดเร็วหน่อย
อ่าฮะ
ดึกๆก็ผู้สูงอายุอยู่ตอนนี้เขาก็นอนประมาณเนี้ยであれですよね。
牛すじ。
牛すじね。土手焼きเขาให้เลยบริการ
โอ้
เป็นวัว เอ็นซ้ายวัว โอ้めちゃくちゃうまい。めちゃくちゃうまいですね。
ありがとうございます。
<laughs> ね、คนชอบอ่ะ
あ、全然食べてもらってる。
でこのお店は土日だけเปิดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะで他店持ってるんですか？
うちは他にもうちょっと向こうでやってるし、
ええ。あ、あるんですか？名前一応。
スタンダーナザー98っていう。
Stand Another 98。 Stand Another 98ก็มีร้านอีกที่หนึ่ง Stand Another 98
อืม
98にこだわってますね。
クワっていう名前なんです。
あ、桑さん。
でも外国の人に言うても全然誰もわからない。
ちょっとわかんない。<laughs> わかんないね。ないです。ないです。いいね。
เด็กมองเลย
พี่ออกมา
เด็กบอลอ่ะดีมาก
เดี๋ยวอันนี้คนเลย
何これ大人ผู้ใหญ่これ大人มาพอแล้วお邪魔します。すいません。
はい、お願いします。はい、どうぞ。
いいですか？โอ้ย
โอ้
ร้านว่างพอดีเลย
เวลคัมมาก
เร็วมากおすすめは何でしょう？シーフード。
おすすめはまあ、はい、シーフード。
おおおおおおお、ちょっと見せてもらっていいですか？
はい、どうぞどうぞ。
はい。
โว้
ปิ้งย่างซีฟู้ด โอเคจ้าはい頼み方としてคุณดูสิครับ มีภาพแล้วก็มีราคาชัดๆอะ welcome มากเลยนะเวลาคุณ สั่งง่ายมากเลยอันนี้ นี่ เนี่ยราคาก็ใจดีนะประมาณ100 บาท ประมาณ400 เยน500 เยนนะ ง่ายมากเลยมีราเมนด้วยนะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยเสียดายตอนนี้ โอ้ย ดีใจเดี๋ยวก็
อืม
โอ้ย
น่าอร่อย
โอ้ย
น่าอร่อย
อร่อยครับอร่อยครับโอเคโอเค
อยากกินนั่นแหละ
โอเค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 
มีสามตัว
ลืมไปลืมไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยありがとうございます。ありがとうございます。วันนี้เทศกาลอะไรนะ
เทศกาล3 ล้าน
3 ล้านเลยนะ happy เลยแล้วก็ที่นี่ คือดูสบายเนาะยิ่งอากาศช่วงเย็นๆอ่ะ คุณอ่ะมาอย่างนี้ดีกว่ามันสบายมากเลยแล้วก็ นี่แหละครับอาหารที่แบบราคาให้ภาพเห็นชัดๆเลย ไม่แพงด้วยนะ อิกะいただきます。うん。
よかった、このウェットティッシュ。
美味しい。あ、ありがとうございます。美味しい。
อร่อยมาก
เข้ากับน้ำอ้อยมาก อร่อยมากนะ
น้ำในหอยอร่อย
อืม โอ้แต่มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยซุปน่าอร่อยนั่นน่ะ ต้องจิ้มจิ้มอะไรเนี่ยแหละจิ้มจิ้มจิ้ม เนย ผสม
わ、これ食べたかったね、このホタテ。
本当にめっちゃ美味しいですよこれ。เขาบอกว่าอ่ะเนี่ยกิน <laughs> คือผมชอบนะที่นี่ คือเป็นถนนนะโชเตงไงที่มีร้านขายตั้งแต่110 ปีที่แล้วอ่ะ แล้วก็แบบปึ๊บ คนน้อยลงนะวัฒนธรรมเปลี่ยนและไลฟ์สไตล์เปลี่ยนแล้วก็เงียบลงมืด เขาก็เลยคิดขึ้นมาเนาะวัยรุ่นคิดขึ้นมาว่าเอ้ยเราอ่ะ ไม่ควรจะทำให้แบบ อยู่กลางเมืองอ่ะซอยตอนนี้มืดนะ มันไม่ดีแล้วก็คนที่มีอาศัยอยู่ก็อยู่ตรงนี้นะ ทำยังไงให้อยู่ด้วยกันได้อ่ะตอนนี้ก็ ดีขึ้น นะคืออยากมาบรรยากาศ ยุคโชวะแต่แบบสไตล์รุ่นใหม่นะฮะ ลองสัมผัสดูนะ มานี่แหละครับ ลองดูนะครับวันนี้แหละ ผมอาจจะไปร้าน4ร้านที่5เลยอาจจะ รายการไม่จบนะครับร้านที่3แล้ววันนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เป็นยังไงตัวซ้ำ
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยนะเนี่ย